เพื่อให้นักจาริกแสวงบุญได้บูชาบวงสรวงต่อเทพเจ้า ยอดสถานเทวาลัยมองดูจากที่ไกล ตำรถตันกันระเกะระกะไปทั่ว
จริงสินะ ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ ช่างเหมือนกับที่ฝันเห็นไม่มีผิด นี่เอง ทำให้เชื่อมั่นยิ่งขึ้น รัตปานีที่พบระหว่างทางคือลีลาวดี แต่ก็ยังไม่ปลงใจเชื่อสนิทนัก จนกว่าจะเข้าไปพิสูจน์ในคฤหาสน์ของเธอในพระนคร
ดูท่าทางท่านจะร้อนรน ไม่ลงอาบน้ำในแม่น้ำคงคาให้เย็นกายสบายใจซะหน่อยหรอกเหรอ
อาตมากำลังคิดอยู่
ถ้าเช่นนั้นก็เชิญท่านสมณะ ท่านสมณะชำระร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
รู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะ
น้ำในแม่น้ำคงคาเย็นสบายดี แต่จะต้องขอลาท่าน
ท่านสมณะจะไปไหนต่อ
อาตมาจะเข้าไปในเมือง
ถ้าเช่นนั้นเชิญท่านสมณะ
ริมฝั่งแม่น้ำคงคา จนกระทั่งมาถึงถนนสายนี้ ดูเหมือนจะเป็นที่คุ้นตา นั่นกำแพงสูงแบบเดียวกับที่เห็นในความฝัน ตรงกลางกำแพงมีประตูใหญ่ ข้างในเป็นทางเดินสะอาดเรียบร้อย ตรงไปยังคฤหาสน์หลังใหญ่ ตั้งอยู่ในสวนดอกไม้ต้นไม้อันร่มรื่นเย็นสบาย ในความฝันเห็นลีลาวดี เดินหายเข้าไปในคฤหาสน์หลังนี้ ถ้าเช่นนั้น เป็นความจริง ไม่มีอะไรจะต้องสงสัยอีกแล้ว นี่คือบ้านของเมตยะเศรษฐีบิดาของลีลาวดีแน่ๆแต่รัตปานีก็คือลีลาวดีจริงๆ ลีลาวดีผู้น่าสงสาร พิสูจน์ความจริงตามที่ฝันจนพบแล้ว ก็ย้อนกลับมาฝั่งแม่น้ำคงคาอีก จุดประสงค์ก็เพื่อจะชมทิวทัศน์แม่น้ำคงคา และดูพิธีศาสนาต่างๆดูเหมือนจะดำเนินไปตลอดเวลาบนชายฝั่งแม่น้ำเย็นแล้ว ตามริมฝั่งแม่น้ำเนืองแน่นไปด้วยฝูงชนทุกชั้น ทุกเพศทุกวัย ลงอาบน้ำชำระกาย เดินฝ่าฝูงชนไปเรื่อยๆ
ท่านสมณะ
อุบาสกนั่นเอง
นึกว่าจะไม่ได้พบกันเสียแล้วหลังจากอาบน้ำแล้วท่านก็หายไป
อาตมาเข้าไปในนคร ไปเดินดูความเจริญของบ้านเมือง
แล้วทำไมกลับมาที่นี่อีกล่ะ
อาตมาอยากจะมาดูทิวทัศน์แม่น้ำคงคา และดูพิธีศาสนาต่างๆดูเหมือนว่าจะมีอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ บนชายฝั่งแม่น้ำคงคาแห่งนี้
ถูกแล้วมีอยู่ตลอดเวลาให้เห็นนู่นเห็นไหมล่ะ คนกลุ่มใดนั่งแวดล้อมสิ่งหนึ่งอยู่
สิ่งนั้นท่านหมายถึงอะไร
โยคีไงล่ะ เข้าไปไกลๆให้เห็นถนัดเถอะ เชื่อว่าท่านเห็นแล้วจะต้องถึง เห็นชัดหรือยัง โยคีตนนั้นกำลังทำอะไรอยู่
โยคีนอนอยู่บนหนามกองใหญ่ด้วยอาการสงบ
หนามคมราวนั่นเป็นยังไง
ทิ่มแทงผิวหนังจนมีโลหิตไหลซึมออกมา คงจะเจ็บมาก
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยสักนิดเดียว
โยคีได้ยินท่านสมณะพูด เขาปฏิเสธเสียงขึงขังทีเดียว
นี่ยังน้อยไป เราจะทำให้ดูยิ่งกว่านี้
โยคีจะทำอะไรอีกอุบาสก
ข้าพเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ขอบอกให้ท่านรู้ก่อนว่าการบำเพ็ญอย่างนี้เรียกว่า อัตตกิลมถานุโยค นั่นดูสิ โยคีเอาเข็มนับจำนวนร้อยแทงทะลุผิวหนัง แล้วยังเอาด้ายผูกผลส้มทวงไว้ที่เข็มอีกด้วย
โลหิตไหลออกมาเป็นทาง ตามผิวหนังที่ถูกเข็มแทง
แมลงวันจำนวนมาก จับดูดกินโลหิตกันเป็นกลุ่ม
คนดูยกมือไหว้สวดมนต์พึมพำ
ไม่เพียงแต่เท่านั้นยังวางผลไม้ขนมและเงินเหรียญไว้รอบๆตัวโยคีอีกด้วย
ไปดูทางอื่นกันเถอะ ฝูงชนกลุ่มนั้น ส่วนมากเป็นหญิงสูงอายุ นั่งแวดล้อมพราหมณ์แก่คนหนึ่ง ซึ่งกำลังอ่านคัมภีร์พระเวท ด้วยท่วงทำนองอันไพเราะน่าชวนฟัง ผู้คนต่างนั่งพนมมือฟังด้วยความเคารพ พราหมณ์แก่อ่านจบตอนหนึ่งตอนหนึ่ง คนฟังก็ยกมือท่วมหัวเปล่งสาธุการ โยนเหรียญใส่ภาชนะที่วางอยู่ข้างหน้าพราหมณ์แก่เป็นเครื่องบูชา
เดินไปดูทางกลุ่มนู้นเถอะท่านสมณะ
ไปสิอุบาสก คนกลุ่มนั้นนั่งล้อมวงดูอะไรอุบาสก
ดูโยคี
โยคีทำอะไร เห็นนั่งขัดสมาธิ มือซ้ายวางบนตัก มือขวาชี้ตรงขึ้นไปบนฟ้า ดูท่าทางคนจะชอบเอามากทีเดียว
ใช่แล้ว คนชอบมาก
รวมทั้งท่านด้วยละสิ
ถูกแล้ว รวมทั้งข้าพเจ้าด้วย เพราะนั่นคือพระคุณเจ้าของเรา
พระคุณเจ้าของท่านกำลังทำอะไร
บำเพ็ญตบะอันอุกฤษ อธิษฐานยกมือไว้บนศีรษะเป็นเวลาหลายปีแล้ว จนกระทั่งมือเหี่ยวแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกปลายด้าน เอาลงอีกไม่ได้แล้ว ได้รับทุกเวทนาแสนสาหัส
น่าสงสาร
โอ้ย ไม่ต้องสงสาร นั่นเป็นการกระทำที่ดีแล้ว ท่านปฏิบัติได้เคร่งครัดจึงเป็นอย่างนี้ ว่าแต่ท่านเถอะ
อาตมาทำไม
ปฏิบัติการ ย่อหย่อนตามสบาย จะได้รับผลอะไร
พระคุณเจ้าของท่านปฏิบัติการเข้มงวด ผลที่ได้รับคือทุกขเวทนาทางกายและทางใจ ส่วนอาตมาปฏิบัติอย่างสบาย ผลที่ได้รับคือความสุขสบายทั้งกายและใจ
ท่านสมณะระวังถ้อยคำไว้ด้วย โยคีได้ยินที่ท่านพูดแล้ว หันมามองด้วยสายตาขุ่นเคืองเอาเรื่องทีเดียว
งั้นไปทางอื่นเถอะ คนกลุ่มนั้นยืนมองดูโยคีอีกละสิอุบาสก
ถูกแล้วท่านสมณะโยคีคนนี้มาแปลก นอนขดตัวกลิ้งอยู่บนแผ่นหิน ท่านคงไม่รู้หรอกว่าโยคีคนนี้จะกลิ้งตัวไปแทนเดิน
กลิ้งตัวแทนเดิน เขาทำได้เหรอ
แต่ว่าเขาได้พิสูจน์มาแล้วด้วยการกลิ้งตัวเดินทางมาจากเมืองสาเกต
โดยไม่ลุกขึ้นเลยงั้นเหรอ
ไม่ลุกเดินเลยดูตามตัวเขาสิ เต็มไปด้วยรอยด้านและบาดแผลฝุ่นละอองเกลอะกรังไปหมด คนที่ยืนดูต่างไหว้ด้วยความเลื่อมใส โยนเงินทองและเครื่องประดับลงไปรอบๆตัวเขาเป็นกองใหญ่ทีเดียว เดินดูต่อไปเถอะท่านสมณะ
เดินมาอีกไม่ไกล เมื่อถึงขั้นบันไดหินชั้นล่าง นั่นอะไรกันนะ ดูแล้วแต่ซากศพคนตายเป็นจำนวน10วางอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ เรียงรายไปตามบันไดหิน
ท่านสมณะเห็นซากศพนั่นไหมล่ะ
เห็นแล้ว กำลังสงสัยอยู่ ทำไมถึงมากมายนัก และทำไมนำมาวางเรียงรายอยู่อย่างนั้น
นั่นแหละ เพื่อรอการเผา
ถึงกับต้องนำมารอกันเชียวเหรอ
ถ้าไม่นำมารอเรียงแถวเห็นจะไม่มีทางได้เผา เพราะว่ามีศพมากมายเหลือเกิน
จริงสินะ ศพมีจำนวนมากมาย แต่ละศพพันด้วยผ้าสีต่างๆ ประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสี และพวกที่ร้องไห้คร่ำครวญอยู่นั่น เห็นที่จะเป็นพวกญาติ
ถูกแล้วท่านสมณะ นอกจากจะร้องไห้คร่ำครวญด้วยความอาลัยรักแล้ว บางคนก็สวดมนต์ส่งวิญญาณคนตาย ให้ได้ขึ้นไปเสวยสุขในสวรรค์ชั้นฟ้า
อ๋อแล้วนั่น มีคนตักน้ำในแม่พระคงคามารดศพ
เพื่อเป็นสิริมงคล นู่นที่บันไดชั้นล่าง
พวกไหนที่กุลีกุจอเผาศพ
พวกสัปเหร่อศพที่ได้รับการเผาจนไฟงวดแล้ว ก็จะถูกกวาดลงไปในแม่น้ำคงคา แล้วนำศพอื่นมาเผาติดต่อกันไปมิได้ขาดสาย การเผาศพที่ฝั่งแม่น้ำคงคานี้ไม่มีวันหยุด
หมายความว่ายังไง
ไฟที่เผาศพจะลุกติดต่อกันไม่เคยดับเลยเป็นเวลาหลายพันปีมาแล้ว
น่าสลดใจ
ไปดูทางอื่นกันเถอะท่านสมณะ ที่แห่งนี้เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ชาวบ้านกำลังล้อมดูอะไรกัน
ล้อมดูศพ
ใครเป็นอะไรอุบาสก เอ๊ะ ไม่ใช่ศพเดียวอย่างที่คิด สองศพวางเคียงกัน ศพหนึ่งเป็นศพหญิงสาวพันด้วยผ้าสีชมพู ประดับดอกไม้ อีกศพเป็นชายหนุ่ม พันไว้ด้วยผ้าขาวเปิดเฉพาะตรงหน้า
ท่านสมณะสนใจไหม
อาตมาสนใจมาก รู้สึกว่าศพทั้งสองยังหนุ่มสาวสดชื่น มีญาติพี่น้องมาชุมนุมกันมากเป็นพิเศษ มีอะไรเกิดขึ้นเหรออุบาสก
ข้าพเจ้าไม่รู้ ลองถามชายคนนั้นดูอาจจะรู้ นี่นะท่านสมณะผู้นี้อยากจะทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับหนุ่มสาวคู่นั้น
มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก
เรื่องอะไรอุบาสก
มันเป็นเรื่องของความรัก ซึ่งไม่รู้จักคำว่าชาติวรรณะ ขอนิมนต์ท่านนั่งก่อนท่านสมณะถ้าท่านสนใจข้าพเจ้าจะเล่าเรื่องให้ฟัง นั่งบนแท่นหินนั่นแหละ
เรื่องมันเป็นยังไงอุบาสก โปรดเล่าให้อาตมาฟังด้วย
ข้าพเจ้าจะเล่าให้ท่านสมณะฟังเดี๋ยวนี้ หญิงสาวชื่อสุชาดา เป็นธิดาของเศรษฐีวรรณพราหมณ์อยู่ในนครพาราณสี ส่วนชายหนุ่มชื่อสุภาหะ วรรณสูตร เป็นทาสรับใช้อยู่ในคฤหาสน์ของสุชาดา ต่อมาภายหลัง คนทั้งสองได้เกิดรักกันขึ้นอย่างดูดดื่ม และคืนหนึ่ง หญิงสาวได้แอบไปพบกับทาสหนุ่ม
เพื่อให้ความรักของเราสมประสงค์ ท่านพาข้าพเจ้าหนีไปเถอะ
ท่านให้ข้าพเจ้าพาหนี
ถูกแล้ว มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นน่ะ ความรักของเราจึงจะสมประสงค์
ท่านจะให้ข้าพเจ้าพาหนีไปไหน
ไปยังถิ่นอื่นที่ไม่มีคนรู้จัก เราจะมีความสุขกันอยู่ที่นั่น
ข้าพเจ้าทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
ท่านไม่รักข้าพเจ้าแล้วใช่ไหม
ข้าพเจ้ารักท่านยิ่งกว่าชีวิต แม้จะตายด้วยความรักข้าพเจ้าก็ยอม แต่จะให้ข้าพเจ้าพาท่านหนีน่ะข้าพเจ้าทำไม่ได้
ทำไมล่ะสุภาหุ ทำไมท่านพาข้าพเจ้าหนีไม่ได้ อ๋อ ท่านไม่มีเงินใช่ไหม กลัวจะอดตายละสิ ข้อนั้นท่านไม่ต้องห่วง ข้าพเจ้าจะนำเงินทองไปด้วย ซึ่งเราจะมีความสุขกันได้นานทีเดียว
ข้อนั้นนะข้าพเจ้าไม่กลัวหรอก ไม่มีเงินทองข้าพเจ้าก็หาเลี้ยงดูท่านได้
แล้วเพราะอะไรล่ะ
ข้าพเจ้าเป็นทาสเก่าแก่ของตระกูล ปู่และพ่อของข้าพเจ้าเป็นทาสรับใช้อยู่ที่นี่ ข้าพเจ้าจึงได้รับความเมตตาปราณีจากเศรษฐี ซึ่งเป็นบิดาของท่านเป็นพิเศษ ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนทาสคนอื่นๆนี่แหละ ข้าพเจ้าจึงไม่อยากเนรคุณต่อผู้มีพระคุณ
สุภาหุไม่รักข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าบอกแล้วว่ารักท่านมาก
แล้วทำไมท่านเอาเรื่องนี้มาเป็นอุปสรรค เพียงแต่ท่านตกลงใจพาข้าพเจ้าหนี ความรักของเราก็จะสมหวัง
ข้าพเจ้าไม่อาจเนรคุณต่อผู้มีพระคุณได้ และอีกอย่างหนึ่ง ข้าพเจ้าเป็นเพียงทาส วรรณะศูทรอันต่ำต้อย ส่วนท่านเป็นนาย วรรณะพราหมณ์อันสูงส่ง ไม่ต้องการให้ท่านตกต่ำลงมากับข้าพเจ้าด้วย
เราจะทำยังไง
ลืมข้าพเจ้าเสีย
ลืมท่าน
เลิกติดต่อกัน
ข้าพเจ้าทำไม่ได้
ต้องทำได้สิสุชาดา ถ้าเรายังติดต่อกันอยู่ ภัยพิบัติอย่างใหญ่หลวงก็จะมาสู่วงตระกูลของสุชาดาเอง ขอให้เธอจงสำนึกในชาติตระกูล
ข้าพเจ้าไม่ยอม ข้าพเจ้าทำอะไรท่านแนะนำไม่ได้ ความรักของข้าพเจ้าที่มีต่อท่านมั่นคง ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
สุชาดาไม่ยินยอมทำตามที่สุภาหุขอร้อง เธอยังคงแอบติดต่อกับเขา รบเร้าให้เขาพาเธอหนีบ่อยยิ่งขึ้น และในที่สุด ความสัมพันธ์ของคนทั้งสอง ก็ล่วงรู้ไปถึงหูเศรษฐีผู้เป็นบิดา ท่านเศรษฐีโกรธเคืองมาก ท่านเรียกสุภาหุมาดุดาด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆทั้งให้โบยตีจนพอแก่ความโกรธ จากนั้นก็ขับไล่ออกจากคฤหาสน์ สุภาหุออกจากคฤหาสน์แล้ว ก็เที่ยวรับจ้างเขาทำงานหนักต่างๆเลี้ยงชีพด้วยความยากลำบาก ฝ่ายสุชาดาทราบว่า สุภาหุคนรักถูกไล่ออกจากบ้านก็บังเกิดความเสียใจอะไรยิ่ง นางได้ส่งคนใช้ผู้ใกล้ชิด ออกเที่ยวตามหาที่อยู่ของสุภาหุเป็นความลับ เป็นเวลาหลายวันทีเดียว ในที่สุดนางก็ทราบที่อยู่ของเขา
หลังจากทราบที่อยู่ของสุภาหุแล้ว นางสุชาดาทำประการใดต่อไปอุบาสก
นางให้คนใช้นำเสื้อผ้าและอาหารไปให้ และนางเองก็แอบไปพบเขาเป็นครั้งคราว ต่อมาท่านเศรษฐีบิดาได้ทราบความลับนี้
ทราบแล้วท่านเศรษฐีทำยังไง
จับธิดาสาวมาขังไว้บนปราสาทชั้น7ให้คนรักษาปราสาทอย่างแข็งแรง ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ให้ธิดาสาวออกจากปราสาทไปไหนอีก และในเวลาเดียวกัน ท่านเศรษฐีก็บังคับให้สุภาหุหนีไปอยู่ซะในที่ไกลๆซึ่งสุชาดาจะตามไปไม่พบ
เมื่อสุชาดาถูกกักขังหมดอิสรภาพ หมดโอกาสที่จะได้พบคนรัก เธอเป็นยังไงบ้าง
เธอตกอยู่ในห่วงมหันตทุกข์ หมดอาลัยตายอยากในชีวิต เว้นขาดจากการบริโภคโภชนาหารทุกประเภท ตั้งใจจะทรมานตัวเองให้ถึงแก่ความตาย
แล้วเศรษฐีบิดาทำประการใด
ทั้งบิดาและมารดา เฝ้ารบเร้าวิงวอนให้ธิดาคนเดียวน่ะรับประทานอาหาร ด้วยเกรงว่าจะสูญเสียธิดาอันเป็นที่รักดังดวงใจ หลายวันผ่านไป
มีอะไรเกิดขึ้นอุบาสก
สุชาดารับปากว่าจะกินอาหาร ถ้าบิดามารดาจะทำตามความปรารถนาของนางสักอย่างหนึ่ง
นางสุชาดาต้องการอะไร
ฟังคำของนางดูสิ
ลูกจะกินตามที่พ่อกับแม่ต้องการ แต่พ่อกับแม่ต้องทำตามที่ลูกต้องการอย่างหนึ่งซะก่อน
บอกมาเถอะลูกจะให้พ่อกับแม่ทำอะไรพ่อกับแม่ยินดีทำทุกอย่างเพียงแต่ขอให้ลูกกินข้าวปลาเท่านั้น ลูกอดมาหลายวันแล้ว มันไม่ดีกับตัวลูกเลยรู้ไหม บอกสิลูก ลูกจะให้พ่อกับแม่ทำอะไร
ลูกอยากจะพบสุภาหุ
ลืมเขาเถอะลูกอย่าไปนึกถึงเขาอีกเลย สุภาหุไม่เหมาะสมกับลูก
ลูกต้องการพบเขาเป็นครั้งสุดท้าย
ต่อไปลูกจะไม่พบเขาอีกใช่ไหม
ใช่จ้ะแม่ ลูกขอพบเขาเป็นครั้งสุดท้าย ต่อไปไม่อ้อนวอนขอพบอีกแล้ว
ขอให้แม่ปรึกษากับพ่อดูก่อนนะ ว่ายังไงท่าน ลูกต้องการพบสุภาหุเป็นครั้งสุดท้าย ท่านจะให้พบไหม
แล้วเธอว่าไง
ควรจะให้พบลูกบอกว่าขอพบเป็นครั้งสุดท้ายต่อไปจะไม่ขอพบอีกแล้ว
ก็ได้จะให้พบ แต่ลูกต้องสัญญาก่อน ว่าจะกินอาหารตั้งแต่บัดนี้
ลูกให้สัญญา
พ่อจะส่งคนออกไปสืบหาสุภาหุ
ท่านเศรษฐีทำตามที่พูดหรือเปล่าอุบาสก
ทำตามสิท่านสมณะ ท่านเศรษฐีส่งคนไปเที่ยวตามหาสุภาหุ เป็นเวลาถึง3 วัน จึงไปพบที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนอกเมือง ที่แรกเขาไม่เชื่อและไม่ยอมกลับไปบ้านท่านเศรษฐี
ทำไมล่ะ
สุภาหุเกรงว่าจะได้รับอาญาถึงตาย ต่อเมื่อท่านเศรษฐีไปแจ้งเรื่องราวให้ฟัง และรับรองในความปลอดภัย เขาจึงยอมเข้าสู่กรุงพาราณสี ท่านสมณะ ถ้าท่านฟังอย่างผิวเผิน ท่านจะรู้สึกคล้ายกับว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนี้ เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้น
เกิดขึ้นเมื่อไหร่
เช้าวันนี้เอง
เกิดขึ้นเช้าวันนี้
ถูกแล้วท่านสมณะ
เล่าต่อไปเถอะอุบาสก
หนุ่มสาวทั้งสองถูกนำมาเผชิญหน้ากัน ที่ชั้นล่างของปราสาท สุชาดายืนจ้องมองคนรักของนาง ด้วยดวงตาอันละห้อยอยู่เป็นเวลานาน ครั้นแล้ว ท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพริดของคนที่อยู่โดยรอบ นางหยิบเอากริชอันแหลมคมที่นางซ่อนไว้ในผ้าที่สะเอวออกมา แล้วจ้วงแทงที่หน้าอกด้านซ้ายของตัวเอง
นางฆ่าตัวตาย
โลหิตพุ่งออกมาแดงฉานเต็มพื้นห้อง แล้วสุชาดาก็ล้มลงขาดใจตายทันที ทันใด สุภาหุก็วิ่งไปที่ร่างของคนรัก ดึงเอากริชออกมาจากอกของนางแล้วก็จ้วงแทงอกเบื้องซ้ายของตนเอง ล้มลงขาดใจตายอยู่ข้างๆศพคนรัก ท่านสมณะ มันเป็นภาพที่น่าหวาดเสียว และน่าสังเวชสลดใจที่สุดที่ข้าพเจ้าเคยเห็นมา
สุชาดาเป็นอีกคนหนึ่ง ที่ยินดีสละชีพบูชาความรัก ลีลาวดี
อ้าว นั่นท่านจะไปไหนล่ะท่านสมณะรอข้าพเจ้าด้วย ท่านสมณะคืนนี้จะพักที่ไหน
ใต้ต้นไทรใหญ่นี่แหละอุบาสก
ทำไมไม่ไปพักที่เทวสถานนั่นล่ะท่านสมณะ
เทวสถานไหน
ริมฝั่งแม่น้ำคงคานั่นยังไง
อาตมาพักใต้ร่มไทรนี่ดีกว่า
ท่านสมณะจะพักได้ยังไง ในเมื่อไม่มีหลังคาป้องกันน้ำค้าง
อาตมาจะปักกรดพัก
อ๋อปักกรด จริงสินะข้าพเจ้าลืมไป นะ ผู้คนมากมายมากันแล้ว
จริงสินะ ผู้คนทุกเพศทุกวัย มากันทำไม
มาอาบน้ำชำระร่างกายในแม่น้ำคงคาก่อนอาบน้ำก็แวะนมัสการเทวรูปในเทวสถานแห่งนั้น
มิน่าล่ะ ผู้คนจึงพลุกพล่านอยู่ตลอดเวลา ดูเหมือนว่าจะมีประตูเข้าอยู่ทางเดียว ทางทิศตะวันออก
ถูกแล้วท่านรู้ไหม ว่าภายในเทวสถานนั้นเป็นยังไง
อาตมาไม่เคยเห็นจึงไม่สามารถจะบอกได้
ภายในเทวสถานเป็นห้องโถงกว้างใหญ่ มีเสาศิลาขนาดมหึมาเรียงเป็นแถวค้ำเพดาน องค์เทวรูปสร้างด้วยศิลาดำสนิท ประดิษฐานอยู่บนแท่นสูงภายในมณฑปตรงกลางห้องโถง
อาตมาอยากเห็นซะแล้วสิ
ภายในบริเวณอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปเป็นอันขาด
มีคนอยู่ดูแลด้วยละสิ
มีพราหมณ์แก่คนหนึ่งแล มีแก่คนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าไปได้ ตามปกติพราหมณ์ผู้นี้จะเข้าไปในบริเวณมณฑปวันละ2 ครั้ง คือเช้าและเย็น เพื่อสรงสนานองค์เทวรูปด้วยน้ำอันศักดิ์สิทธิ์จากแม่พระคงคา จากนั้นก็ประดับประดาตกแต่งองค์เทวรูป ด้วยเครื่องอันมีค่าต่างๆไปสิท่านสมณะ ไปดูภายในเทวสถานด้วยกัน นอกจากบริเวณศักดิ์สิทธิ์อย่าเข้าไป ไปกันเถอะ
ไปสิอุบาสก
ท่านสมณะเห็นอะไรบ้าง
เทวรูปตกแต่งด้วยเครื่องอันมีค่า
ถูกแล้วท่านสมณะ
ในบริเวณรอบๆรั้วเหล็ก เต็มไปด้วยประทีปเนยสด และดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียนเหล่านั้นประชาชนนำมาบูชาเทวรูป
ส่งควันและกลิ่นตลบไปหมด
ท่านสมณะหายใจไม่ออกละสิ
อาตมาหายใจออก เพียงแต่ว่าหายใจไม่คล่องเท่านั้น แล้วไหนล่ะพราหมณ์ผู้รักษาเทวสถาน
กำลังทำพิธีสงสนานองค์เทวรูป
ทำพิธีอยู่ที่ไหน
หลังม่านกันนั่นไง
ทำอยู่กับใคร
เพียงลำพังคนเดียวคนอื่นเข้าไปไม่ได้
นั่นเสียงอะไร
พราหมณ์สวดมนต์
ประชาชนที่มาได้ยินแต่เสียงสวดมนต์อย่างเดียว แต่มองไม่เห็นพราหมณ์ผู้นั้นนะ
ถูกแล้ว
เสียงกระดิ่งอะไร
พราหมณ์คนนั้นเป็นคนสั่นแสดงว่าการสวดมนต์ได้สิ้นสุดลงแล้ว
หมายความว่าการสงสนานองค์เทวรูปก็เสร็จสิ้นเช่นเดียวกัน
ถูกต้องแล้ว
และนั่นผู้คนกำลังทำอะไร นั่งคุกเข่าชะเง้อคอ เหมือนกับว่าจะคอยดูอะไรสักอย่าง
ไม่ผิดหรอกท่านสมณะผู้คนเหล่านั้นกำลังกระหายจะได้ชมพราหมณ์นะ พราหมณ์โผล่ออกมาจากหลังม่านแล้ว
พราหมณ์หนวดขาวโพลน โผล่ออกมาจากหลังม่าน มือหนึ่งถือถาดใบใหญ่เต็มไปด้วยเครื่องสักการะนานาชนิด มืออีกข้างหนึ่งถือหม้อทองเหลืองขนาดใหญ่
ในหม้อทองเหลืองมีน้ำอยู่เต็ม เป็นน้ำสงองค์เทวรูป อะไรเล่า
ผู้คนรวนเรผลักกันใหญ่แล้ว
ต่างต้องการที่จะเข้าไปหาพราหมณ์ดูสิต่างชูมือกันสลอนทีเดียว
เพื่อต้องการอะไรเหรอ
นั่นไงล่ะ
พราหมณ์หยิบเศษดอกไม้ใบไม้และสิ่งอื่นๆออกจากถาดใส่มือที่ชูสลอน
ทุกคนอยู่ในระเบียบอย่ายื้อแย่งกันรับรองว่าจะได้ของศักดิ์สิทธิ์ให้ทั่วถึงกันนั่นแหละ
ของศักดิ์สิทธิ์
ถูกแล้วท่านสมณะ ของเรานั้นประชาชนถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ถ้าของที่ได้รับแจกเป็นของกินเช่นเศษผลไม้ก็โยนเข้าปากเคี้ยวทันทีอ่ะนั่นไงล่ะหลายคนเคี้ยวกินกัน
ถ้าไม่ใช่ของกินละอุบาสก
ก็จะยกของขึ้นจบเหนือหัวแล้วก็เก็บไว้เป็นเครื่องสักการะบูชา
น่าสงสารเด็กและผู้หญิง ไม่สามารถจะเข้าไปยื้อแย่งเอาของศักดิ์สิทธิ์ได้
ไม่ต้องห่วงหรอก แย่งของไม่ได้ก็ได้อย่างอื่นแทน
ได้ของอะไรแทนเหรออุบาสก
นั่นไงล่ะ พราหมณ์กำลังจัดการให้แล้ว
อ๋อ รินน้ำในหม้อทองเหลืองให้ดื่ม
ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ดื่มกินแล้วรูปหน้ารูปตาเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป
ออกไปข้างนอกกันเถอะอุบาสก